สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับช่อง Friendship Studio นะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ไทยนะครับ จะไปหาเพื่อนนนท์นะ
จะไปหาเพื่อนนนท์นะครับ <laughs>
เพื่อนนนท์เรานะครับ ตอนแรกว่าจะไปกัน ห้า คนครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่ สอง คนครับ เพราะว่าทุกคนติดงานและติดเรียนครับ เหลือแค่เราสองคนครับ นี่ครับเพื่อนเราสองคนครับ แล้วตอนนี้เราก็มารออยู่ที่บ้านเจ้านนท์ครับ ยายของเจ้านนท์ครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเข้าในเวงก่อนนะครับ ขออนุญาตเดินทางก่อนครับ นี่ครับ แม่สั่งก็มาส่งไว้ครับ เตรียมของไปฝากคนที่นู่นด้วยครับ นี่ แล้วก็จะไปกับน้าเขยของเจ้านนท์ครับ แล้วก็ยายของเขาครับ รถก็มาแล้วครับ ขออนุญาตเอาของขึ้นรถก่อนนะครับ อ่า ขึ้นรถก่อนนะครับ
ตั้นไปอันจบว่ากันเนอะ
ออกเดินทางได้ นี้เราก็ใกล้เข้าเมืองในเมืองเชียงตุงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ตลาดในเชียงตุงครับ เพราะว่าเราต้องไปซื้อของแล้วก็แลกตังค์ก่อนนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้เราก็ถึงด่านเข้าเมืองก่อนครับ เมาหน้าคนที่ใกล้จะเมารถนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเข้าตลาดที่เชียงตุงกันนะครับ อ่า มาซื้อของนิดหน่อยแล้วก็แลกเงินครับ เข้าฝั่งนี้ อ่า เข้าฝั่งนี้เหรอ ข้าหันสาสาวอ่ะ อ่า อ่า ไปก่อนครับ ขออนุญาตไปก่อนครับไป ตอนนี้เราก็มาถึง ด่านออกเชียงตุงแล้วนะครับ
น้ำปุ่งยังดูนะครับ
น้ำปุงพ่อไงน้ำพุเว้ย
น้ำปุ่ง น้ำปุ่งยังดู
น้ำพุอ่ะมันห้องอ่ะกำไทยห้องน้ำพุอ่ะ นี่ครับ เราถึงเจ้าที่ครับเร็วเราจะไหว้เจ้าที่ก่อนก่อนออกเดินทางครับ
อ่า
นี่เราก็มาถึงด่าน ทางหลังนี้จะเป็นด่านนะครับด่านที่จะออกเชียงตุงจะไปทางท่าขี้เหล็กนะครับแล้วก็ตอนนี้เรารอเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับเจ้าที่เขาจะมีตรงหน้านั่นเลยครับ แล้วก็ขอพักก่อนครับเดี๋ยวถ้าออกเดินทางอีกทีจะถ่ายดูนะครับ ไป ครับบรรยากาศ ที่เมืองแพร่ก็จะประมาณนี้ครับ
นะ
อ่า ก็
ถ่ายที่นี่
คนที่เดินทางก็จะมาพักกันตรงนี้นะครับพักครึ่งทางครับแวะล้างรถ แล้วก็ กินอาหารกลางวันกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปห้องน้ำก่อนครับ มารถไหมครับ
ยาไม่เมาไม่เมาครับ สบายครับแค่นี้สบายครับทำอะไรผมไม่ได้
ตอนนี้เราก็ ไป ห้องน้ำกันก่อนครับ บริเวณตรงนี้ก็ขายของฝากกันเยอะแยะครับ
ทำธุระส่วนตัว ใครกินได้เนี่ย จำได้ เอาไหม
ซื้อผลไม้ก่อนครับ
เอาในค่ะ
กินอะไรวะหมงมงอ่ะหมงมงอ่ะมากา
มะม่วง
หมงมง
มงโซมะมงเจมะ
เจี๊ยบมา
เอาเจียว
คิดดูเอาวะ
เอา เอา
กูบันใส่ล้อ
ใส่ปะ
ใช่
กระวันก็ใส่
มาซอยอะ อย่าเซ็งเออกล้องนี่สีเจ็ดเนาะเฮ็ดไว้อะ
แล้วก็ในแหวงหอม
เอาค่ะ ตายยังใส่น่าจะไว้ไหม
นี่ครับคนมารถจะกิน <laughs> ส้มแก้เมาครับโอ้ตอนนี้
เอ้ขนาดเลยเมาเลยเย่
ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ก็อีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะถึงที่ท่าขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อส้มแล้วก็ กินก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีครับ จากที่เราผ่านจุดตรวจตรงนี้มานะครับแล้วก็เราต้องไปจ่ายค่าผ่านทางตรงหน้านู้นครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ท่าขี้เหล็กแล้วนะครับ ไม่นานเราก็จะข้ามฝั่งไทยไปเจอเพื่อนนนท์แล้วนะครับ รออีกหน่อยนะเพื่อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าขี้เหล็กนะครับนี่ครับตรงหน้านี่ก็เป็นด่านพรมแดนครับเดี๋ยว เรารอขนของข้ามไปกันครับ เดี๋ยวตอนไปทำบัตรจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ และตอนนี้เราก็จะ ไปทำบัตร <coughs> ข้ามพรมแดนกันนะครับ กำลังรอคิวครับคนก็น่าจะเยอะครับ
จริงจริง
นี่ครับต่อคิวกันแบบนี้เลยครับ ขออนุญาตไปทำบัตรก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำบัตรขาวกันนะครับแล้วก็เรานั่งรออยู่ครับรอรับบัตรขาวแล้วก็จะข้ามไปฝั่งไทยครับอีกสักครู่ครับ
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่ครับตอนข้ามมาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับเพราะว่าขนของทั้งสองข้างมือทั้งสองข้างครับต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านของเจ้านนท์นะครับถึงเพื่อนบ้านเพื่อนเราแล้วครับ นี่ครับแต่ว่าเพื่อนเรายังกลับไม่กลับจากโรงเรียนครับ เดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตไปพักก่อนไปพักก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันตอนเย็นครับตอนเพื่อนเรากลับมาครับบ๊ายบายครับ
ไปรุ่นที่ไหนครับนี่
นี่เพื่อนนนท์เรากลับมาแล้วนะครับ
ไปรุ่นที่ไหนครับ
กลับมาพบกันอีก ทีครับในวันที่สอง
ไปเพียงแล้ว
ในการมาเที่ยวที่ไทยครับ แล้วก็นี่ครับ อ๋อ ไปเดินทางของเราครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเชียงรายอย่างถูกกฎหมายได้แล้วครับ แล้วก็
เจ ใช่ครับ อยู่คนเดียวครับ
เจ้านอนครับ
อยู่คนเดียวครับ
ว้าวว้าว นี่อานาอยู่อะ
เขามาเปิดตู้เย็นนอนเนี่ย
และตอนนี้เราก็จะไปดูหนังที่ เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ดูหนังเรื่องสัปเหร่อครับ ครับ ของเจ้านนท์ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันที่เซ็นทรัลครับ ว้าแต่ร้อนมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังก่อนนะครับ ขออนุญาตไปซื้อตั๋ว ก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่เซ็นทรัลเชียงรายแล้วนะครับ เราเดินเข้าไปข้างในครับ นี่ครับเสียสังครับจะไปซื้อ ไอโฟน ครับอืม เออ นี่ครับจะเป็นครั้งแรกของเราสองคนครับที่ได้มาดูหนังครับ แล้วก็ตอนนี้หนังที่ฮิตกันอยู่ครับยังหนังสัปเหร่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันครับ นี่ได้ตัวหนังมาแล้วครับ ยังถ่ายตรง
กินหนูอ่ะ
ยังถ่ายตรงนั้นไหม
ที่กินหนูอ่ะ
กินนะ
ป๊อปคอร์นนะ
กินเลย เอาของให้อะไร
นี่ครับเสียสั่งกำลังนับตังค์อยู่ครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับได้ได้ดูหนังครั้งแรก
อ๋อ ก็สนุก <laughs> แต่ยังไม่ได้ดูนะ
อะไรต้ ดีใจครับดีใจมากครับ
ดีใจไว้ก่อน
จะเป็นประมาณนี้
นี่นะครับนี่นะครับ
ไปถามวะเนี่ย
รวม
ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูหนังก่อนนะครับ ตอนนี้เราสั่งป๊อปคอร์นกับน้ำอยู่ครับแล้วก็ได้แล้วครับไปก่อนครับตอนนี้เราก็ ดูหนังเสร็จแล้วนะครับ แล้วมาซื้อโทรศัพท์ให้เพื่อนครับ นี่ ได้ของเล่นใหม่แล้วยิ้มเลยครับ หมดตังค์ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ เอ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับได้ได้ของเล่นใหม่ครับ
ของเล่นใหม่ครับ
ขออนุญาตไปเดินชม ในเซ็นทรัลแป๊บครับเดี๋ยว เราจะออกไปเที่ยวครับ ไว้ถ่ายให้ดูอีกทีครับตอนเที่ยวนะครับ ครับโชว์เครื่องหน่อยครับโชว์เครื่องหน่อยครับนี่ได้ของเล่นใหม่แล้วครับเสียสั่งเราครับอือหือ นี่ครับเพื่อนเรา เอ ก็จะเป็น iPhone อะไรอ่ะน่าจะเป็น iPhone สิบห้า Pro ครับอือหือ นี่ครับแล้วเราจะ ไปเที่ยวในเชียงรายก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็
คนฝั่งไหนนี่หรอ
ใช่
เข้ามาที่ วัดร่องขุ่นนะครับ
ตัวไหนอ่ะ
เอาเอารถออก
นี่ครับทางหน้านี้ครับ
สามสิบดอล ฟังนี่
ฝั่งนี้เลยปะ
แต่ว่ามัน
ครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับ
ก็เสียตังค์ไปอยู่เนี่ย
อ๋อเราจะรถนี่ไง
และตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง เดินไปในวัดร่องขุ่นครับเดี๋ยวผม จะให้ดูศิลปะครับที่เขียนขึ้นเมื่อวันลืนนี้ก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย street art เนี่ยก็คือโคตรงาม นี่ครับ street art ที่เขาทำไว้เมื่อวันก่อนครับ นี่ครับ
ยัง นึกใจอ่ะ
สวยมากครับก็ผมก็ไม่ได้มาประมาณ สี่ห้าปีแล้วครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่สองของผมครับ ที่ได้มาวัดร่องขุ่นนี้ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ ครับ โอ้โห สวยมากครับ <coughs> นี่ก็เป็นด้านในวัดครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะออกจาก อ่า วัด ร่องขุ่นแล้วนะครับ เราไม่ค่อยเที่ยวเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวอีก มีอีกหลายที่ครับวันนี้ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ เลย เที่ยวตรงที่ไฮไลท์เป็นไฮไลท์ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปครับ ขออนุญาตเดินทางไปก่อนนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงวัดร่องเสือเต้นนะครับ เป็นสถานที่ที่สองที่เราเที่ยววัดในวันนี้ครับ
วัดเหลียง
วัดร่องเสือเต้น
วัดเสือเต้น
วัดร่องเสือเต้น
ล่องเสือเต้น
นี่ครับเพื่อนเรา เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะครับ
เย่ลาเลสกา
脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
ขอเชิญร่วมทำบุญถวายกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารหอฉัน และศาลาโรงทาน ผู้มีจิตศรัทธาวิหาร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นเจ้าภาพ กองใหญ่ เก้าร้อยเก้าสิบ
เห็นว่าไปดูอยู่กล้องของแม่มันใช่กล้องสามเมตรออกมาจาก
ตอนนี้เรามาถึงวัดห้วยปะกั้งนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นกับช่วงพระอาทิตย์ตกแบบนี้ครับ ถือว่าสวยมากครับ สวยมากครับ อ๋อ สวยมากครับ แสงโคตรได้ ได้มากตอนนี้ สีไปครับ ของไงของไง เอ๊ะขึ้นมาชั้นสองครับ มันจะมีอยู่เก้าชั้นนะครับ เก้าชั้นเลย
เข้าใจแล้ว
เออ เก้าชั้นนี่เป็น ชั้นที่หกนะครับ ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ดแล้วครับ
หาเรื่องสอบแล้ว อืม หายใจหายใจ ชั้นแปดแล้วนะครับทุกคน
เริ่ม เริ่มแคบลงแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
ครับชั้นแปด อีกชั้นเดียวครับชั้นสุดท้าย
ดูทางขึ้น
บันไดจะแคบนิดนึงครับ
ดูที่เราของขึ้นมาเลยวะ โอ้โห
เออตอนนี้เราก็ถึง ชั้นบนสุดครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เราก็จะมองเห็น เดี๋ยวเป็นห้องพระแม่กวนอิมใช่ไหม นี่ครับ โอ้บรรยากาศสวยมากครับ วิวเมืองเชียงรายครับนี่ ประมาณนี้เลยครับชั้นสูงสุด
ทางลงนะครับทางลง
นี่ครับทางลง เอ้ย ชั้นสุดท้ายครับเสียวมากครับ ถ้าก้าวพลาดนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ เราก็จะขี่รถไป ที่พระแม่กวนอิมนะครับ ต้องขี่รถแบบนี้ไปครับ
ชิวะ ชิวะ
ขึ้นไปชั้นที่สิบหกครับตอนนี้
มันมีอะไรอ่ะ ขนาดมีมุมมาให้ดู หน้ามิติเดียว